เหมือนถูกตำรวจกลั่นแกล้ง
อะไรคะ
เรายังไง
ไม่ใช่แคปหน้าจอไว้ให้ดูใน
ให้หนูแคปหน้าจอแป๊บนึงนะคะ
อัลบั้ม
อ่า
เห็นมีคนแคปมา
ไปยืมเงินคนนะคะ
ไปยืมเงินเขาทั่วเลยค่ะ 2,000ยืมขอ2,000ขอ2,000นี่คนแรกค่ะ
เยอะมาก แคปหมายเลขบัญชี
ปอไหนแล้วนะปอไหน
ป .5 ขึ้นป .6 ค่ะ
ความสามารถสูง
เขาไปทั่ว
เปลี่ยนรหัสเลยค่ะ
เรารีบเปลี่ยนรหัส
อืม
เดี๋ยวโดน
ก็ ในเมื่อเรารู้ตัวก่อนนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าก็ในฐานะที่น้องตั้งใจเนี่ยเป็นคนดังนะ เป็นผู้สื่อข่าวก็อยาก
อืม
ลองก็อยากเจ้าที่ตำรวจเนี่ยในฐานะตัวแทนเจ้าที่ตำรวจก็อยากให้ประชาสัมพันธ์ ในข่าวให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศให้ระมัดระวังเลย มิจฉาชีพรูปแบบใหม่ในการที่จะหลอกยืมเงินทาง
อ่า
Facebook ทางไลน์ทางอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะก็ขอให้อย่าหลงเชื่อไม่งั้นก็จะ ได้เสียเงินเสียทอง
อืม
นะครับแล้วก็ชื่อบัญชีบางทีก็ไปจ้างกันก็มีเช่นเจ้าของบัญชีอาจจะไม่รู้ก็ได้
ใช่
ไปจ้างเขาเปิดบัญชีมาแล้วก็โอนเงินเข้าไปนะครับอันนี้ เจ้าที่ตำรวจก็ต้องดำเนินการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ออกหมายเรียกมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ ถ้าในกรณีเคสนี้ก็คือเรารู้ตัวก่อน นะเราก็สามารถที่จะ ส่งข้อมูลไปเตือนเพื่อนเราได้ไม่ให้เสียเงินเสียทองนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยว รองก็จะพาไปพบร้อยเวรแจ้งความลงประจำวันหลักฐานนะเพื่อที่จะดำเนินการสอบสวนติดตามจับกลุ่มคนที่มาแอบอ้าง
มาแอบอ้างชื่อ
ใช้ Facebook ของเราเนี่ย ในการหลอกยืมเงินประชาชนหรือเพื่อนเราต่อไปครับ
อันนี้ก็ต้องดูด้วยค่ะว่าใครโดนไปบ้างอาจจะมีมาโดนไปบ้างยังไม่บอกเราอะไรเงี้ยต้องดูด้วย
ใช่
ใช่หนูรู้ตัวอย่างนี้เหมือน
พ อหลังจากมันออกข่าวไปแล้วเสร็จ
ค่ะ
เพื่อนเขาอ่ะเอ้ยแต่บางคนเขาก็เขาเรียกเขาก็อาย เขาก็ อาจจะเงินไม่เยอะ แล้วเขาก็กลัวที่จะอายเขาไม่กล้าไปแจ้งความคนที่จะรู้ก็คือนะน้องตั้งใจเนี่ยจะเป็นคนรู้ดังนั้นก็เอาข้อมูลผู้เสียหายเนี่ยมาให้ตำรวจ นะครับเพื่อจะนำสู่เป็นหลักฐานในการที่จะดำเนินคดีคนที่กระทำความผิดต่อไปครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีรายได้มากกว่าเรา หน้าตาคุ้นๆเป็นเพื่อนกันในเฟซใช่ไหมเราเนี่ย
ค่ะใช่เป็นเพื่อนกัน
ใช่ค่ะ
ว่าแล้วเป็นเพื่อนในเฟซเลย
วันนี้แจ็คพอตแล้วค่ะวันนี้
มาทำอะไรจ๊ะ
ต้นเนาะเป็นกรณีตัวอย่างอะไรเงี้ยค่ะ เห็นคุณครูก็โดนเห็นว่าจับได้ค่ะคุณครูพรทิพย์อ่ะ
ครูหนู หลอกขายเครื่องสำอาง แต่ในไลน์อยู่ไหนนะ คนไลน์เยอะจัง
ไม่ดู
โดนขอยืมเงินนะคะ เขาส่งหมายเลขบัญชีมาให้ด้วยคนร้าย
ส่งหมายเลขบัญชีให้ด้วย
ค่ะ
เขา
ลองดูกรณีนี้ค่ะว่าเจ้าของบัญชีเขาจะยังไงเขาบอกเป็นพี่สาวเขาเจ้าของบัญชี
เหรอ
ค่ะเขาบอกเป็นพี่
แล้วมีคนโอนเข้าไปไหม
ตอนนี้ยังค่ะต้องลองรอดูก่อนเพราะว่ามันเกิดตอน10
ตอนนี้ยัง
โมงค่ะเรารีบมาก่อนเรารีบแจ้งก่อนเรารีบเก็บ
แล้วแจ้งในกลุ่มยัง
ค่ะแจ้งแล้วค่ะคนก็ช่วยแชร์ต่อกันเยอะแยะ
อ๋อ
นี่เขามา
ของในกลุ่มติดต่อ เฟซ
ผู้ว่าที่มันโดนมาเมื่อเช้านี้
ผู้
ตั้งใจ
ว่าก็โดนเหมือนกัน
โดน
ไปยืมเงินพวกกำนันไปกำนัน
ผู้ว่าตอนนั้นอยู่อุดรที่
สวัสดีค่ะหนูน้องตั้งใจค่ะ ตอนนี้เฟซหนูโดนปิดนะคะ ถ้าเห็นชื่อหนูไปขอยืมเงิน อย่าไปหลงเชื่อนะคะ ขอบอกนะคะน้องตั้งใจไม่ยืมเงินใครค่ะ